และไปประชุมกรรมการจังหวัด
ผมมาในหน้าที่เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนะครับ ทางสภ.พบพระนะครับร่วมกับชุด ของเจ้าที่ทหารเจ้าที่ตชดครับป้องกันฝ่ายปกครอง นะครับได้ปฏิบัติการร่วมกันนะครับในสถานที่ เรื่องของยาเสพติดนะครับโดยท่านหัวใจหลักของ นโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับโดยท่านต่อศักดิ์นะครับพันตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุวิมลนะครับท่านมอบนโยบายมาดังนั้นหลังจากนั้นแล้วนะครับทางเราก็ได้มอบนโยบายให้ทางสภ.พบพระนะครับ เข้ามาปฏิบัติการนะครับ อันนี้ปรากฏว่าหลังจากปฏิบัติการแล้วทำการ ล่อซื้อนะครับ นี้ก็ได้ ยาบ้ามาจำนวนทั้งหมด 20,000 เม็ดนะครับ 20,000 เม็ดพร้อมอาวุธปืนแล้วก็รถยนต์อีก2คันนะครับมอเตอร์ไซค์ด้วย ครับอันส่วนทั้งหมดรายละเอียดในการปฏิบัติการนะครับ ก็จะบอกว่าค่ารวมมันคือเป็นอย่างนี้ผู้ต้องหา1คนนะครับมีผู้ต้องหาด้วยพร้อมกับเงินล่อซื้อ อันนี้ส่วนรายละเอียดนั้นผมขออนุญาตนิดหนึ่งจะไม่พูดถึงนะเดี๋ยวให้เป็นทางรูปของคดีนะครับ ครับอันนี้โดยทั่วไปนะครับอันนี้จะ
ขออนุญาตเรียนถามนะครับ
ครับ
ช่วงนี้สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับนโยบายเรานะครับเราเนื่องจากเป็นเมืองชายแดน นะครับเราก็มีการเราควรระวังเรื่องของการสกัดกั้นนะครับจากชายแดนเข้าสู่ ตอนในของประเทศนะครับอันนี้จุดหนึ่งที่เราตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่นะครับ แล้วพบพระในเมืองชายแดนเหมือนกันครับเราก็ให้นโยบายมาว่าพยายามนะครับหาข้อมูลหาข่าวสาร เพื่อจะได้ในการเรื่องการปราบปรามนะครับจุดที่2ที่เราวางของตากก็คือการสกัดกั้นจาก ชายแดนทางเหนือนะครับจากแม่สายลงมาเส้นทางเข้าสู่กรุงเทพอันนี้จุดหนึ่งที่เราก็ระวังอยู่นะครับอันนี้เป็น2เส้นทางที่เราดำเนินการอยู่นะครับขณะนี้ทุกสภ.นะครับในพื้นที่จังหวัดตากนะครับ นะทุกคนเร่งดำเนินการตามนโยบายที่ทางผู้บัญชาการภาค 6ได้มอบไว้นะครับซึ่งท่านอยากให้เห็นนำนโยบายที่ทั้ง นโยบายของรัฐบาลนโยบายของสตช.นะครับแล้วก็นโยบายของผู้บัญชาการภาค 6มาปฏิบัติให้เกิดผลนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงว่าขณะนี้เรากำลังเริ่มดำเนินการโดยการขับเคลื่อนนี้นะครับจะทำงานร่วมกับปปส.ภาค 6นะครับอันนี้เราทำงานด้วยกันคราวที่แล้วก็จับไอซ์ได้100 กิโล ซึ่งตอนนี้ปปส.ภาค 6ก็กับเราก็จะทำงานกำลังขยายผลอยู่นะครับส่วนขั้นตอนรายละเอียดทั้งหมดผมขออนุญาต ชี้แจงแค่นี้ก่อนครับ
ท่านครับในช่วง ซึ่งจะใกล้เทศกาลปีใหม่
ครับ
ทางบก.ตากมีมาตรการอะไรเข้มข้นไหมครับ
ครับก็คือเข้มข้นไหมตอนนี้เราสั่ง เมื่อวานก็ระดมกวาดล้างนะครับสั่งปล่อยแถวระดมกวาดล้างแล้วมอบนโยบายให้ไปแล้วแต่ละสภ.
ไปดำเนินการนะครับซึ่งผมเชื่อครับผู้กำกับทุกท่านที่เป็นหัวหน้าโรงพักนะครับท่านมีรูปแบบท่านอยู่แล้วมีวิธีการมีเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆอันนี้แต่ละท่านต้องไปดำเนินการนะครับแล้วนะฮะทางพจว.นี่ก็เป็นหน่วยเสริมนะครับโดยกองสืบสวนของพจว.ตากเนี่ยจะร่วมปฏิบัติการร่วมกันซึ่งอันนี้เราประสานกับทางปปส.ภาค 6ตลอดนะครับวันเคสเนี้ยก็แจ้งปปส.ภาค 6ทราบด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาเรียกนะฮะ น่าสนใจแล้วก็กระบวนการต่างอันนี้เดี๋ยวเราจะขยายผลต่อไปนะครับนะครับผม อันนี้จะเป็นโทษครับอันนี้จะเป็นเงินล่อซื้อนะครับ ไม่ได้เสร็จ นะอันนี้เป็นของที่เขาแพ็คหีบห่อนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะอันนี้วิธีการแพ็คของเขาไม่ได้เสร็จมือเลย นะการแพ็คเขาจะกันน้ำ นะครับเป็นฟอยล์กันน้ำนะครับอันนี้กันน้ำกันอะไรได้นะครับอันนี้จะทำให้ เขาเรียกอะไรการเคลื่อนย้ายมันง่ายแล้วไม่เสียหายนะครับ เราเข้ามาแล้วก็จะเป็นการแพ็คหีบห่อแบบนี้นะครับ แล้วแต่นะครับเนี่ย ที่การถุงนะครับ นะถุงแล้วแต่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างในผมเดี๋ยวจะหกนะครับ ข้างในแบบนี้ซึ่งคนร้ายเดี๋ยวนี้นะครับขอโทษนะครับเนี่ยก็จะมี เดี๋ยวนี้การทำงานต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเขา โทษนะ เขาจะมีเห็นไหมอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็น ของกลางโทษนะ จะมี2คันนะครับวันนี้ไม่ได้จอดใช้ดีกว่า จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับตอนนี้เรา ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการกระทำผิดเราจะยึดนะครับตรวจสอบแล้วก็ยึดเป็นของกลางอะไรที่ใช้ เราเป็นของกลางนะครับส่วนเรื่องทรัพย์สินก็เป็นกระบวนการขั้นตอนหนึ่ง ครับที่ให้ทำไปนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นรถตำรวจ
มันเป็นเงาตัวเองอะ
<laughs>